ปลาเกล็ดขาวกรอบ3รสจากทิศทางไทย อร่อยกลมกล่อม เค็มหวาน เผ็ดสดใหม่ คัดสรรคุณภาพตัวใหญ่ๆ 200 กรัมราคา 120 บาท สอบถามได้เลยที่ 02-114-1177 หรือว่า Line ID @shop4.store ได้เลยค่ะ
รักลุงป้อมมากค่ะ ปารีณาทุ่มสุดตัวเอาใจบิ๊กป้อม ถูพื้นให้เดิน เจอคำถามสุดสะดุ้ง ทำไมไม่ไปรับบิ๊กตู่ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ จากที่มีรายงานกำหนดการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้มีกำหนดการลงพื้นที่ที่จังหวัดเพชรบุรี ในวันที่ 22 กันยายน ซึ่งตรงกับของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ จะลงพื้นที่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ขณะที่ความเคลื่อนไหวในพรรคพลังประชารัฐได้มีรายงานว่าจะมีการเตรียมสสไปร่วมคณะกับทั้งสองคนเช่น สสเพชรบุรีที่ต้องเตรียมตัวต้อนรับพลเอกประยุทธ์ รวมถึงสสราชบุรีที่คาดว่าจะนำคณะไปต้อนรับด้วย เนื่องจากเป็นพื้นที่ติดกับจังหวัดเพชรบุรี หลังจากนั้นทางด้านของนางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ก็ได้โพสต์แสดงออกชัดเจนว่าได้เตรียมตัวไปรับพลเอกประวิตรและได้หลีกทางให้ทางด้านของนายชัยยะอังกินันท์นายกอบจ.เพชรบุรี หรือนายกปลายค่ะ ผู้ยกทีมสสทั้งจังหวัดเข้ามาในพรรคพลังประชารัฐ จะได้มีโอกาสพบนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งแรก ล่าสุดนะคะ เมื่อวานนี้ทางด้านของนางสาวปารีณาค่ะ ก็ได้โพสต์ภาพที่เรียกว่างงไปตามๆกันค่ะ โดยเป็นภาพที่ทางด้านของสสราชบุรีผู้นี้ พยายามก้มลงไปเช็ดพื้นที่เปียกค่ะทำให้หลายๆคนเนี่ยก็ตั้งคำถามว่าทำไมถึงไม่ไปเรียกแม่บ้าน ทั้งนี้ทางด้านของนางสาวปารีณาเนี่ยยังได้โพสต์ข้อความอีกด้วยว่า เมื่อคราวที่แล้วหัวหน้าไปงานที่สมุทรปราการท่านลื่นล้ม เพราะทางบันไดมีน้ำ ปารีณาไม่สบายใจค่ะ วันนี้ปารีณามาอยุธยาเห็นฝนตกเป็นระยะ พอทราบว่าลุงป้อมใกล้มาถึงจึงรีบถูพื้นให้แห้ง พอลุงป้อมลงรถมาเจอปารีณาถามว่าทำไมไม่ไปเพชรบุรี คล้ายอยากให้ปารีณาไปเพชรบุรี ปารีณาตอบว่าหนูก็ติดตามลุงไปทุกครั้งที่หนูว่างตามปกติค่ะ ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ ก็ได้มีรายงานหลุดมาว่าในวันที่ 21 กันยายน ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เลขาธิการพลังประชารัฐ ได้ให้ทีมงานโทรศัพท์เช็คสสรายคนว่าจะเดินทางไปลงพื้นที่กับพลเอกประวิตรหรือพลเอกประยุทธ์ที่มีกำหนดการลงพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีในวันเดียวกันค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับมีนี่ที่ผมใส่อยู่นี่นะครับเสื้อยืดนะครับทิศทางไทยหัวใจรักชาตินะครับตัวละประมาณ399 บาทครับรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วท่านใดสนใจนะครับติดต่อผ่านทางเบอร์และก็ทางไลน์ได้ครับ ถือว่า ร่วมช่วยกันสนับสนุน สถาบันทิศทางไทยได้อีกทางหนึ่งครับขอบคุณครับ